มองดูในในเวลานี้รู้สึกว่าเขาจะพ่ายแพ้ยับเยินแล้วเราก็ยึดพื้นที่ต่างๆได้คืนมามากเลยปกติมันนักมวยเขาจะต่อยกันห้ายกผมคิดว่ายกสองฮุนเซนก็จะไปแล้วนะ <laughs> ยกสองจิตใจเรื่องการรบรบเนี่ยสู้ทหารไทยไม่ได้ทหารไทยเหนือกว่าเยอะมากเลยนะครับนะฮะจะรบกันอีกกี่ชาติก็สู้ทหารไทยไม่ได้ผมบอกเลยนะผมฟันธงไว้เลยนะ
การรบรอบที่สองเนี่ยครับพี่พี่รู้สึกไงบ้างครับ
ในการรบรอบครั้งที่สองใช่ไหมฮะครั้งแรกก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะครับช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเราก็สูญเสียบุคลากรทหารเราก็เป็นจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มีประชาชนล้มตายและก็บาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งซึ่งถือว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมันมีการยุติก่อนเซ็นสัญญายุติการรบก่อนแต่ว่าเราก็ยังยึดพื้นที่ต่างๆยังได้คืนไม่หมดเพราะว่าจริงๆแล้วเราปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้มานานพอสมควรที่ทำให้เขมรเนี่ยเข้ามายึด แผ่นดินของเราเพราะแผ่นดินเขาแผ่นดินของเราเนี่ยเขมรมันถือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเราถือหนึ่งต่อห้าหมื่นซึ่งมันก็จะล้ำเข้ามาประมาณหลายร้อยเมตรเขมรมันถือจุดนี้แผนที่ตรงจุดนี้มันก็ลุกล้ำอธิปไตยเราเข้ามานะครับนั่นแหละเราก็ปล่อยปละละเลยเนิ่นนานจนเกินไปพอเวลามีการผลักดันเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราสูญเสีย พอสมควรอีกอย่างเมื่อเขามาเขาเขามาอยู่นานแล้วเขาก็จะทำอุโมงค์ทำบังกงบังเกอร์ทำคูลุงคูเรียเจาะถ้ำเจาะหลืบหินต่างๆเพื่อจะต่อสู้กับเราซึ่งเราก็จะเสียเปรียบในจุดนี้เพราะว่าเราเข้าไปเนี่ยเราใช้กำลังถาโถมเข้าไปเนี่ยเขาก็อยู่ในที่มั่นอยู่ในที่หลุมหลบภัยอย่างดีเราก็ไม่เสียเปรียบแหละขวัญกำลังใจเราดีอีกอย่างเราเป็นคนที่ไปปกป้องอธิปไตยของเรากำลังใจและทุกอย่างเราดีหมดเราจึงชนะในในในครั้งนั้นนะถือว่าเราชนะนะครับแต่ว่าเราก็ยังยึดพื้นที่ยังไม่หมด ก็มีการรบครั้งที่สองอีกครั้งนะซึ่งผมผู้สื่อข่าวหลายช่องไว้ถามผมนะผมก็พูดตลอดเวลาว่ารอบสองต้องมีแน่นอนในมุมมองผมนะผมคิดว่ารอบสองต้องมีการรบกันแน่นอนแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นเวลาไหนนะฮะสุดท้ายก็เป็นจริงๆในรอบสองเรารบกันนะครับในในรอบสองนี้ตอนนี้เราได้เปรียบมากเลยนะครับที่จริงที่เขามาเจรจาปฏิญญาอะไรของเขาน่ะนะก็เพื่อถ่วงเวลาในการที่จะเตรียมพร้อมสู้กับเราอีกรอบสองนะครับเขาสะสมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสบียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเขาเขาสะสมเพื่อจะต่อสู้กับเรานะครับ ซึ่งเขาถือว่าเขาเขาจะต่อกรกับเราได้ผลสุดท้ายแล้ว เขาก็ผมมองดูนะมองดูในในเวลานี้รู้สึกว่าเขาจะพ่ายแพ้ยับเยินในมุมมองผมนะแล้วเราก็ยึดพื้นที่ต่างๆได้คืนมามากเลยอย่างสมัยในอดีตที่รบกันนะฮะเราก็ไม่สามารถที่จะยึดเงินสามารถศูนย์ได้แล้วช่องอานม้าแล้วก็ยึดได้แค่ครึ่งเดียวและและอีกหลายๆที่ที่เรายึดไม่ได้อย่างเช่นภูผีอย่างเงี้ยหลายๆที่ครับ กองกำลังของเขมรก็ยังครอบครองอยู่แต่รบครั้งนี้ปุ๊บเราสามารถที่จะยึดเนินต่างๆได้แทบทั้งหมดเลยและอีกอย่างการรบครั้งนี้มันไม่ใช่แต่เฉพาะกองทัพที่สองอย่างเดียวมันขยายแนวยันกองทัพที่หนึ่งรวมถึงกองทัพเรือด้วยซึ่งสามเหล่าทัพนี่ตั้งแต่ผมเป็นทหารมานะรบมาตั้งแต่สองพันยี่สิบสี่จนมาลาออกปีสอง พันเก้าร้อยสามสิบเก้า ผมไม่เคยเห็นว่าสามเหล่าทัพจะประสานงานกันแบบนี้ไม่เคยมีเลยในอดีตไม่เคยมีนะ ที่เห็นก็มีแต่กองทัพบกกับกองทัพอากาศร่วมมือกันอย่างเช่นผมไปรบหินแตกขุนสาหรือจางซีฟู่อะไรประมาณนี้ก็จะมีกองทัพอากาศใช้เครื่องบินพวก โอ วี สิบ เนี่ยเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ที่ภาคใต้ก็เหมือนกันช่วงที่ท่านพลโทหารลีลานนท์เป็นแม่ทัพที่สี่ที่ผมลงไปก็จะมีกองทัพอากาศใช้เครื่องบินพวกนี้เข้ามาสนับสนุนในการเข้าปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในการเข้าโจมตีฐานผอคอเงี้ยนะฮะ ก็จะมีแต่กองทัพอากาศกับกองทัพบกแค่นั้นเองครับมายุคนี้สมัยนี้รู้สึกว่าสามเหล่าทัพจะประสานงานกันและทำงานได้ดีด้วยกับประสานงานกันได้อย่างแบบลงตัวมากเลยนั่นน่ะเมื่อไหร่ที่กองทัพสามัคคีกันเมื่อไหร่ที่ประชาชนคนไทยพร้อมเพรียงใจกันเมื่อไหร่ที่ทหารรักใคร่สามัคคีกันปองดองกันไปรบที่ไหนเราก็จะชนะนะผมมั่นใจว่าครั้งนี้เขมรจะยับเยินแน่นอนครับผมนะ
พี่มองขีดความสามารถของทหารน้องๆทหารรุ่นใหม่เป็นไงบ้างครับ
<laughs> สุดยอดนะฮะสุดยอดมากครับเก่งน้องๆเขาเก่งมากเลยนะเขาเก่งกว่าผมอีกนะพูดตามหลักแล้วมีจิตใจห้าวหาญจิตใจที่ลุกรบจิตใจที่แน่วแน่ที่จะยึดอธิปไตยเรากลับคืนมานะครับเป็นสุดยอดมากแล้วผมคิดว่าน้องๆเหล่านี้การฝึกของท่านไม่เสียเปล่าท่านจะกลัวว่าการฝึกหนักอย่างนั้นอย่างนี้จะจะทำให้ท่านลำบากนั่นแหละคือการครูฝึกเขาต้องการให้เรารอดจากสนามรบ นะฮะถ้าท่านขี้เกียจในการฝึกท่านขี้เกียจหลักสูตรต่างๆนี่บางทีผมเคยเห็นพ่อเห็นแม่ไปร้องห่มร้องไห้ว่าครูฝึกเขาทำร้ายอย่างนั้นอย่างนี้เอามาออกสื่อมาออกอะไรเนี่ยนั่นเนี่ยมันเป็นการที่ครูฝึกเขาสอนให้เราเมื่อเวลาเราเข้าสู่สนามรบจริงๆเราจะได้รอดชีวิตกลับมานะมาไหว้บิดามารดามาไหว้พ่อไหว้แม่นั่นน่ะฉะนั้นเวลามีการฝึกมีมีมีการอะไรที่ออกมาจากหนังสือเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องอดทนเพราะว่าลูกเราไปเป็นทหารแล้ว ฉะนั้นเมื่อเป็นทหารแล้วก็ต้องแบบฝึกให้อย่างหนักเพื่อมีมีเหตุการณ์รบกันจริงๆจะได้รอดกลับมานะแล้วรอดกลับมานั่นเนี่ยอย่าไปเสียใจที่ลูกได้เป็นทหารหรือว่าสามีได้เป็นทหารหรือใครก็ได้เป็นทหารก็แต่ญาติพี่น้องเราเนี่ยนะถือว่าเป็นเป็นชายชาติทหารแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจสำหรับเกิดมาเป็นชายไทยได้เป็นชาติทหารรับใช้ชาติครับ
น้องๆทหารเกณฑ์รุ่นใหม่อายุ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยขีดความสามารถเป็นยังไงบ้างครับ
คืออันนี้ก็ต้องยกผลประโยชน์ให้กับครูฝึกอันดับแรกครูฝึกเลยนะถ้าครูฝึกไม่ไม่สอนวิธีที่ดีไม่สอนความอดกลั้นอดทนไม่สอนความสามารถต่างๆให้กับน้องๆเนี่ยเขาจะไม่ประสบผลสำเร็จแน่นอนอันนี้ต้องยกยกให้กับครูฝึกอันดับแรกเลยนะหมายเลขหนึ่งก็ต้องครูฝึกหมายเลขที่สองก็คือตัวตัวน้องๆเองที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีคือเขามีวิธีการสอนอยู่ครูฝึกเนี่ยเขาจะสอนให้เราอดกลั้นอดทนแล้วก็สอนวิธีการต่างๆในการสู้รบในการเอาตัวรอดในสนามรบเวลาการเอาตัวรอดอยู่ในป่าคือเขาจะสอนทุกอย่างให้กับเราและน้องเหล่านี้ก็จดจำยุทธวิธีต่างๆในสนามรบมาได้อย่างดีเขาถึงได้ประสบชัยชนะในการรบครั้งนี้นะครับนะแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นสุดยอดของทหารไทยนะไม่ว่าจะเป็น ยศมียศหรือไม่มียศก็แล้วแต่นะถือว่าเป็นสุดยอดของทหารไทยครับที่สามารถที่จะจัดการพวกเขมรได้ได้อย่างลงหลักงานภาคภาพก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของกองทัพนะครับนะฮะ
พี่มองว่าการรบในรอบที่สองเนี่ยจะยืดเยื้ออีกนานไหมครับ
ในมุมมองผมนะตอนนั้นช่องแปดนะได้ไปสัมภาษณ์ผมเมื่อประมาณสักสิบกว่าวันที่ผ่านมานะนะก่อนมีการรบประมาณสองวันเนี่ยผมก็บอกว่าอันนี้มุมมองผมส่วนตัวของผมไม่เกี่ยวกับใครผมบอกงี้นะเป็นมุมมองเฉพาะตัวของผมผมบอกว่า อ่าอย่างอย่างอย่างไวสุดเนี่ยผมบอกว่าประมาณสองอาทิตย์หรือสิบห้าวันอย่างช้าสุดผมบอกว่าประมาณเดือนหนึ่งผมบอกว่าอย่างนี้นี่ก็ประมาณสิบ สิบเจ็ด สิบแปดวันเข้าไปแล้วนะฮะผมดูลักษณะแล้วว่าการรบยืดเยื้อต่อไปเนี่ยมันก็ก็ต้องใช้งบประมาณครับคิดดูพูดง่ายลูกปืนแต่ละนัดเนี่ยมันราคากันเป็นแสนครับอย่าง เอฟ เราขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยแค่ติดเครื่องเฉยๆก็หมดเป็นหมื่นแล้ว <laughs> แล้วนั้นจะติดระบงระเบิดติดอะไรไปมันไม่ใช่น้อยรบแต่ละวันต้องใช้เงินหลายร้อยล้านหรือหลักเป็นพันล้านเลยฉะนั้นว่าใครจะดำน้ำอึดกว่ากันแค่นั้นเองนะฮะใครจะมีพูดง่ายว่าใครจะมีงบประมาณในในในด้านนี้เยอะกันพวกอสุนต่างๆพวกอาวุธต่างๆเนี่ยใครสะสมไว้มากกว่ากันนะใครจะดำน้ำได้นานกว่ากันนะเมื่อรบไปนานๆก็มันก็บอบช้ำทั้งบอบช้ำทั้งสองฝ่ายแต่คนที่บอบช้ำมากกว่าเราก็คือเขมรนะคือเขมรแต่พูดง่ายว่าเราเนี่ยอาจจะบอบช้ำแต่ว่าเราเลยไปได้ตลอด เราไปได้ตลอดเราเราพูดง่ายรบเป็นปีแล้วก็ยังยังได้อยู่นะรบได้แต่เขมรรบไม่ได้แน่นอนนะเขมรเนี่ยรบไม่ได้แน่นอนเพราะงบประมาณต่างๆเขาเขาไม่มีเหมือนเรานะครับอย่างเราปิดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องด่านเรื่องการค้าต่างๆเรื่องน้ำหมอกน้ำมันเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เรื่องอาหารการกินเสบียงเนี่ยเราตัดขาดหมดเลยเรื่องน้ำเรื่องไฟพวกหนังเนี้ยคิดว่าฮุนเซนเนี่ยไปไปไปได้ไม่กี่ยกหรอกครับปกติมันนักมวยเขาจะต่อยกันห้ายกผมคิดว่ายกสองฮุนเซนก็จะไปแล้วนะ <laughs> ยกสองไม่รอดแน่นอนครับนั่นก็ในมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าไวๆนี้ครับเร็วๆนี้กับประมาณอาจจะเลยไม่ถึงเดือนกุมภาหรอกผมคิดว่าการรบเนี่ยจะสิ้นสุดลงโดยชัยชนะนั้นเป็นของไทย ทหารไทยก็จะเอาของขวัญเหล่านี้มาฝากกับพี่น้องคนไทยนะเป็นของขวัญที่คนไทยอยากได้มากที่สุดคือคือการการชนะเขมร <laughs> เอาเอาชัยชนะกลับมาฝากพี่น้องคนไทยทุกคนผมมั่นใจว่างั้นนะครับนะ
ครับพี่ติดตามข่าวสารเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆของพี่ที่อยู่เคยเป็นนักรบกันมาเนี่ยพี่ว่าความสูญเสียของกัมพูชาในครั้งนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าน่าจะเยอะกว่าครั้งที่แล้วเพราะเราตอนนี้เราเปิดแนวตลอดไงฮะปกติเราจะเปิดเฉพาะกองทัพภาคที่สองใช่ไหมฮะจะรบกันแค่แค่ขีดวงจำกัดเนี่ยกองทัพภาคที่สองเช่นมีช่องบกมั่งช่องช่อง ภูมะเขือมั่งช่องอานม้ามั่งอะไรเนี่ย เขตนี้เราจะรบกันบริเวณเขตนี้คือกองทัพภาคที่สองแต่รบครั้งที่สองนี่เราเปิดตลอดแนวระยะทางตั้งแต่น่าจะ เจ็ดแปดร้อยกิโลอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่ช่องบกน้ำยืนไปยันโน่นไปยัน จันทบุรีตราดซึ่งเป็นเขตของกองทัพเรือแล้วเราเปิดแนวขยายรบไปไปทั้งหมดเลยแล้วก็อีกอย่างเรามีการ ทิ้งระเบิดลึกเข้าไปในเขตกัมพูชาพอสมควรอันนั้นเป็นการโต้ตอบแบบยุทธวิธีโต้โต้ตอบแบบ พอประมาณพูดง่ายนะไม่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 เกินไปนะฮะเขายิง บี เอ็ม มาแล้วก็โต้โต้ตอบไปลักษณะนี้นะฮะผมถือว่าการสูญเสียครั้งนี้ มีมากมายมากกว่าครั้งที่แล้วด้วยซ้ำไปสำหรับหมายถึงว่า ทหารเขมรนะไม่เกี่ยวกับพลเรือนพลเรือนเนี่ยเราเราไม่ทำอยู่แล้วเพราะทหารทหารไทยเราเนี่ยเป็นคนที่มีพูดง่ายมีระเบียบวินัยและการยิงแต่ละครั้งเราต้องเป๊ะเป๊ะแม่นยำเราเราจุดหมายเราก็คือจุดหมายของทหารนั่นนะจุดหมายของทหารไม่ใช่จุดหมายพลเรือนแต่สำหรับเขมรเนี่ยมันมันไม่สนใจเลยครับมันยิงมั่วครับ บี เอ็ม ของมันยิงมั่วไปเลยมาตกชาวบุงชาวบ้านไฟมงไฟไหม้อะไรยุงข้าวยุงเคอคือมันบังคับทิศทางไม่ได้มันยิงมั่วนะแต่สำหรับกองทัพไทยเราเนี่ย เจาะจงเฉพาะ ค่ายทหารค่ายทหารหรือว่าแหล่งที่มันสะสมอาวุธคลังอาวุธเงี้ยคลังเสบียงคลังอาวุธ ฐานทหารอย่างเงี้ยเราจะเจาะจงเฉพาะนี้หรือรถถังที่จอดตรงนั้นตรงนี้รถ บี เอ็ม จอดตรงนั้นเราจะถล่มแต่จุดนั้นจุดเดียวแต่ชาวประชาชนของเขมรเราไม่แตะต้องเลยฉะนั้นเมื่อเราทำลักษณะนี้ผมคิดว่าทหารเขมรจะสูญเสียเยอะมากเลยอย่างน้อยตอนนี้นะให้ผมฟันธงนะอย่างน้อยสุดในณเวลานี้นะอย่างต่ำสุดนะ ผมว่า อย่างน้อยก็มี สี่พัน สี่พัน อย่างต่ำสุดนะอันนี้ต่ำสุดนะหมายถึงว่าต่ำสุดแต่ที่จริงจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าเขมรก็จะปิดข่าวตรงจุดนี้ขนาดเอาศพไปส่งเขาเขายังเขายังบอกว่าไม่ใช่เลย <laughs> เอาศพของเขาเลยเราแพ็คอย่างดีไปส่งเขาเขาบอกเขาเขาไม่ใช่ศพเขาเขาเรียกว่าเป็นศพทหารไทยเขาว่างั้นแล้วเขาออกข่าวลวงว่าทหารไทยตายเยอะทหารไทยตายเนี่ยเขาจะเปิดเผยนะศพแต่ละศพของทหารไทยเขาจะไม่ทิ้งกันนะฮะสังเกตดูเขาจะเอากลับมาแนวหลังมาจัดโอ้โหฌาปนกิจอย่างสมศักดิ์ศรีโดยมีพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงพระราชทานอาบน้ำศพอย่างดีโอ้โหมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแบบพูดง่ายว่าสมศักดิ์ศรีของทหารไทยพูดง่ายแต่เขมรไม่เป็นอย่างนั้น เขมรศพมันยังไม่เก็บกันเลยครับมันไม่เคยเก็บศพกันหรอกสมัยที่ผมรบอยู่กับทหารเวียดนามสมัยก่อนมันก็ตายเกลื่อนแนวชายแดนตายก็เป็นกระดูกกองกระดูกนั้นมันไม่เก็บศพกันเขาเป็นเรียกว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของของของเขมรอ่ะมันไม่เคยเก็บศพกันหรอกพวกนี้มันเก็บแต่ปืน ครับปืนมันเอาไปครับพวกปืนพวกระเบิดที่ติดกับคนตายมันจะเอาไปหมด อ่ามันเอาไปขายต่อเรื่องเรื่องมันนะแต่ศพเนี่ยมันไม่เอามันก็ทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะนะไม่ไม่เหมือนกับทหารไทยนะทหารไทยสมมติว่าสมมตินะเฉยๆว่าเนินสามห้าศูนย์เนี่ยมีพี่น้องเราทหารกล้าเราเสียชีวิตสองนายใช่ไหมปุ๊บ เราจะต้องทุ่มเทกำลังทั้งหมดสรรพกำลังทั้งหมดไปเอาศพพี่น้องเรากลับมาให้ได้สองศพถึงเราจะตายมีร้อยคนแล้วก็ยอม เพื่อแลกจากสองศพนั้นกลับมานั่นคือ ดี เอ็น เอ ของทหารไทยครับเราจะไม่ทิ้งศพกันแน่นอนเราไม่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ ไว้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 ข้างหน้าหรือข้างหลังแล้วแต่เราจะต้องเอากลับมาให้ได้เพื่อเอามาทำพิธีฌาปนกิจศพอย่างสมศักดิ์ศรีของทหารไทยครับนะ
ครับในฐานะที่พี่เคยเป็นทหารพรานค่ายปักเนี่ยพี่ใช้อาวุธทั้งสองค่ายเลยนะครับทั้ง เจ็ดจุดหกสอง ทั้งอาก้ารวมถึง ห้าจุดห้าหก นะครับของเอส
ครับผม
เค สามสิบสาม ทั้ง เอ็ม สิบหก เนี่ย
ครับ
การรบในคราวนี้มันเป็นการปะทะระหว่างอาวุธค่ายคอมมิวนิสต์นะพวก เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร
ครับ
นะครับแล้วมาเจอกับ ห้าจุดห้าหก ของเราพี่คิดว่าไงครับ
เอ่อการปืนเนี่ยมันมันไม่แตกต่างกันหรอกครับครับครับมันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งสองสองอย่างครับนะข้อดีของปืนของปืน เจ็ดจุดหกสอง หรือปืนอาก้า เอ เค สี่สิบเจ็ด เนี่ยมันเป็นปืนที่ถ้าพูดง่ายๆพูดพูดไม่เข้าข้างเขานะมันเป็นปืนจรยุทธ์สมบุกสมบันครับเพราะว่าปืนพวกนี้มันสามารถที่จะไม่ต้องทำความสะอาดเลยครับจะมุดน้ำยิงก็ได้ครับอยู่ใต้โคลนอยู่อะไรคือฝนตกฟ้าร้องเนี่ยมันใช้ได้สมบุกสมบันแล้วก็การทะลุทะลวงมันจะดีกว่าอ่ะเพราะว่ามันเป็นใหญ่กว่าลูกใหญ่กว่าคือ เจ็ดจุดหกสอง แต่ถ้า เอ็ม สิบหก เรามันจุดจุดห้าห้าจุดห้าหก คือเป็นคือพูดง่ายลูกมันจะเล็กกว่าแต่มันจะยาวกว่าแต่ถ้าถามความแม่นยำละ เอ็ม สิบหก แม่นยำกว่าแม่นยำมากเลย เอ็ม สิบหก เนี่ยระยะร้อยเมตรไม่ต้องห่วงโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยครับแต่ของเขาไม่เป็นปืนจรยุทธ์สมบุกสมบันความแม่นยำเนี่ยสู้ เอ็ม สิบหก ไม่ได้แต่ว่าของเขาเนี่ยมันจะสมบุกสมบันในการที่จรยุทธ์เพราะมันสั้นกับทัดรัดอ่ะนะ มันสั้นกระทัดรัดแล้วอีกอย่างมันไม่ต้องแบบลุยน้ำลุยโคลนมันได้สบายมันไม่ขัดลำกล้องแต่ เอ็ม สิบหก เนี่ยเขาเป็นลักษณะว่าเป็นปืนเจ้าสำอางเขาจะต้องคอยคอยดูแลความสะอาดตลอดต้องคอยดูแลสะอาดตลอดแต่ต้องไม่ให้มีการขัดลำกล้องเด็ดขาดนะฮะและอีกอย่างเขาได้เปรียบคือเขาเขาแม่น ปืน เอ็ม สิบหก แม่นมากเลยแต่พูดหมายถึงว่าการทะลุทะลวงเนี่ยมันจะสู้อากาไม่ได้อากาจะทะลุทะลวงได้ดีมากกว่าแต่ความแม่นยำต้องยกให้ เอ็ม สิบหก และอย่าง เอ็ม สิบหก ก็บอกแล้วว่าเป็นปืนเจ้าสำอางต้องต้องคอยคอยคอยดูแลเขาตลอดนะอ่ามันทำความสะอาดเป็นประจำก็จะไม่มีปัญหาอ่าไม่มีปัญหาทุกวันนี้ เอ็ม สิบหก เขาทำมาสั้นลงแล้วมันไม่เหมือนแต่ก่อน เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง มันจะยาวมันจะเก้งก้างเวลาจรยุทธ์เนี่ยทุกวันนี้เขาขยับมาให้เล็กลงประสิทธิภาพในการยิงก็จะดีขึ้นผมคิดว่าไม่ต่างกันนะทั้งสองอย่างไม่ต่างกันเลยมันอยู่ที่ใจละอยู่ที่ทหารที่ถืออาวุธนั้นนะว่าใครจะมีความกล้าหาญมีความแม่นยำมีความอดทนมีไหวพริบปฏิภาณมากกว่ากันตรงนี้ต้องวัดกันตรงนี้นะครับปืนนี่เสมอกันผมถือว่าเสมอกันครับ
ครับพี่คิดว่าใจของทหารไทยกับของเขมร
ดูรู้เลยว่าใจใครดี <laughs> แน่นอนกว่ากันตอนนี้เรายึดแผ่นดินเราได้มาเยอะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นช่องอานมาเนี่ยเรายึดได้เด็ดขาดเลยอย่างภูมะเขือเราก็ยึดได้เด็ดขาดแล้วอีกหลายเนินๆที่เรายึดได้แสดงว่าจิตใจทหารไทยมีจิตใจลุกรบมากกว่าทหารเขมรแล้วก็มีระเบียบวินัยมากกว่ากันเยอะนะครับคือเขมรมันไม่มีระเบียบวินัยคือมันเป็นทหารบ้านทหารป่าพวกนี้มันจะไม่ไม่ค่อยได้รับการฝึกหรอกครับคือแบบคือบรรจุให้เป็นทหารนะมันก็จะมีแจกปืนแจกลูกปืนแจกอะไรให้แล้วก็พาลูกพาครอบครัวไปอยู่ตามป่าครับไปทำไร่ไถนาไปถางพงถางป่าปลูกอ้อยปลูกมันปลูกหอมกระเทียมปลูกกินอยู่ตามแนวชายแดนน่ะพวกนี้จะไม่ค่อยได้รับการฝึกพวกนี้จะไม่มีระเบียบวินัยเวลามันจะขนย้ายทีก็เอาลูกเมียไปด้วยเมียก็ออกลูกอยู่ในเบิร์มนั่นเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นมันเขาทำแบบนี้มานานแล้วตั้งสี่สิบห้าสิบปีแล้วคือเขาไปไหนเขาจะขนลูกเมียไปอยู่ด้วยอยู่ในฐานนั่นเนี่ยเวลาปืนใหญ่เรายิงลงฐานปุ๊บมันไปโดนเด็กโดนสตรีโดนผู้หญิงเนี่ยก็มันอยู่ในนั้นลูกเมียมันอยู่ในนั้นไม่เหมือนทหารไทยทหารไทยจะไม่เอาครอบครัวไปอยู่ด้วยทหารไทยไม่มีทหารไทยไม่มีเราก็จะเอาครอบครัวเวลาไปรบเนี่ยจะเอาครอบครัวไปอยู่ด้วยแต่เขมรต่างกันกับเรามันเป็นประเพณีของเขมรมาตั้งนานแล้วเขาจะเอาลูกเอาเมียเอาครอบครัวเขาไปอยู่งั้นนะอันนี้ผมเห็นมากระตาแล้วก็ผมสัมผัสมาด้วยตาตนเองคือไปอยู่ไหนอย่างไปตั้งหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านทหารเลยแต่มีทั้งเด็กเล็กเด็กแดงลูกผู้หญิงเต็มในนั้นแล้วก็มีทหารและปืนเขาก็จะวางไว้ทั่วสมัยก่อนนะเขมรแดงจะวางไว้ตามใต้ถุนบ้านมั่งวางไว้ตามโคนต้นไม้มั่งวางไว้มันวางไว้ทั่วเวลามีปะทะกันมันก็ล้มลงตรงไหนก็ถือปืนยิงได้เลยปะทะกันสมัยก่อนแล้วลูกเมียก็จะเอาไปด้วยตายก็ตายอยู่ในนั้นครับเหยียบกับระเบิดก็ขาดก็อยู่ในนั้นเนี่ยครับนั่นนะเขาจะเอาลูกเมียไปด้วยนี่เนี่ยจะต่างกับทหารไทยเลยว่าเวลามีการลุกรบกันเนี่ยเขาจะห่วงลูกเมียเขาด้วยส่วนหนึ่งนะจิตใจเขาภาวะพะวงคือ ห่วงลูกด้วยห่วงเมียด้วยแต่ทหารไทยเราไม่ห่วงอะไรเลยและจิตใจเราพูดง่ายว่าอย่างสมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจิตใจทหารเราร้อยเปอร์เซ็นต์ของเขาอยู่ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ต่างกันมากเลยนะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วคือจิตใจเรื่องการรบรบเนี่ย สู้ทหารไทยไม่ได้ทหารไทยเหนือกว่าเยอะมากเลยนะครับนะฮะเรารบกันต่อไปก็สู้ทหารไทยไม่ได้อีกจะรบกันอีกกี่ชาติก็สู้ทหารไทยไม่ได้ผมบอกเลยนะผมฟันธงไว้เลยนะแต่ ฮุนเซนเขาเป็นคนมีอีโก้สูงว่า ตำแหน่งยศเขาได้มาเขาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาเหยียบ เหยียบย่ำบนกองซากศพของคนเขมรด้วยกันมา สมัยที่เขาเป็นทหารเขมรแดงเนี่ยนะ ช่วงที่เขาอยู่กับเขมรแดงเขาก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเขาไม่ใช่น้อยๆแล้วทีนี้พออยู่ไปอยู่มาเขารู้ว่าฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นคนที่กิ้งกอกเขาเป็นคนที่แบบ ได้เหลี่ยมจัดนะ ทีนี้เขมรแดงเลยไม่ไว้ใจ ต่อเขาก็มั่นใจว่าถ้าเขาหยุดต่อไปพวกเขาจะโดนต้องโดนฆ่าแน่เพราะว่าเพื่อนเขาโดนฆ่าแล้วเขาก็เลยหนีไปซุกปีกของเวียดนามแล้วก็ไปเอากองกำลังทหารเวียดนามนะมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เดียวกันแสดงว่าตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ของเขาเนี่ยได้บนกองซากศพของพี่น้องประชาชน กัมพูชาด้วยกันเขาเหยียบซากศพเหยียบบ่าเหยียบไหล่ คนเขมรด้วยกันขึ้นมามาเป็นยิ่งยิ่งใหญ่มาเป็นใหญ่อยู่ทุกวันนี้แล้วเขาเป็นคนมีอีโก้อีโก้สูงด้วยพูดง่ายๆว่าถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะอย่าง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 พูดง่ายๆว่าพูดตรงๆเลย ฮุนเซนเนี่ย เขายิ่งกว่าปีศาจซาตานอีกในในในร่างของเขานะเพราะเขาไม่สนใจหรอกทหารเขาจะตายยังไงเขาไม่เคยสนใจจะตายเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเขาไม่สนใจเขาสนใจแต่ว่าทำอย่างไรเขาจะดำรงตำแหน่งนี้ไว้ทำไมเขาจะ พูดง่ายเป็นผู้นำประเทศนี้ตลอดไปเขามองว่าประเทศเขมรนี่เป็นของเขา ไม่เหมือนประเทศไทยประเทศไทยนี่คนไทยเป็นเจ้าของทุกคนประเทศนี้ คนไทยเป็นเจ้าของหมดทุกคนเลยแต่เขมรเขาไม่มองงั้นเขมรมองว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศ เขาคิดอย่างนั้นเขาก็เลยตัดถ่ายโอนอำนาจให้กับลูกบุตรชายเขาเพื่อบุตรชายเขาจะได้ปกครองประเทศไปต่อเพื่อจะได้มีความชอบธรรม ฮุนเซนจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกชายมีมีความชอบธรรมนั่นแหละเขาถึงมาก่อสงครามกับกับกับประเทศไทยนะฮะ
ชาติของเราชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้เป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือดเอาเลือดเอาเนื้อเอาเลือดเอาชีวิตเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญเราได้ไหมและความลำบากยากเข็ญเราได้ไหมเราต้องรักษาชาติเราต้องรักษาชาติเราต้องบำรุงชาติเราต้องบำรุงชาติเราต้องสละชีพเพื่อชาติเราต้องสละชีพเพื่อชาติ ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่น้องคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยรักสงบ แต่โลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครรังเกียจ สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ ประเทศไทยทเวใจชโย